ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ วันนี้ก็มีกับผมบุ๋มบุ๋มในเกม Roblox Creatures of Sonaria กันอีกครั้ง สำหรับวันนี้ครับเราจะมาเล่นเป็นสัตว์เดฟที่มีชื่อว่า Ghibli นะฮะ สำหรับประวัติของเจ้า Ghibli นะครับเขาบอกว่า มันอาศัยอยู่บนฟากฟ้านะครับและก็เนินทรายที่เต็มไปด้วยฝุ่น สิ่งมีชีวิตตัวนี้เนี่ยใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในอากาศที่แห้งแล้ง แล้วก็เคลื่อนที่ได้ง่ายดายด้วยปีกขนาดใหญ่ทั้งสองข้าง มันมีปีกที่ห่างนะครับ แล้วก็ชอบอยู่ในปุยเมฆ มันมักจะโจมตีเหยื่อจากฟากฟ้านะครับ แล้วก็ใช้ขาหน้าทั้งสี่เนี่ยจับเหยื่อบินขึ้นไปนะครับ จากนั้นก็โยนเหยื่อลงมาเพื่อฆ่าเหยื่อของมันนะ พวกมันเนี่ยมีความสามารถในการน็อกเอาท์นะครับที่ทำให้นักล่าที่จะล่ามันเนี่ยหรือว่าเหยื่อของมันเนี่ยหลับไหลได้ ต่อมานะครับมาดูที่ stat นะ ตัวนี้มีเลือด สองพันหกร้อย นะฮะ แล้วก็ damage หนึ่งร้อยสี่สิบ speed เวลาเดินนะครับ สิบหก speed เวลาวิ่ง ห้าสิบแปด แล้วก็ speed เวลาบินนะครับ ยี่สิบห้า น้ำหนัก หนึ่งพันหกร้อย กิโลกรัม การเจริญเติบโตนะครับ ยี่สิบห้า นาทีอยู่ tier สามนะ ตัวนี้ก็จะมี ability นะครับ ป้องกัน bleed ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สามารถพ่นพิษได้นะ โดยพิษจะทำ damage หนึ่ง damage ต่อวินาทีนะครับ แล้วก็มี skill กดใช้นะ ก็จะเป็น skill Area Sleep เมื่อกดใช้นะครับ คนที่อยู่รอบข้างจะหลับไหลนะ แล้วก็มันเป็นพวก Night Stalker ครับที่สามารถมองกลางคืนได้ดีกว่าสัตว์ตัวอื่นนะครับ โอเค ต่อมาเรามาเลือกตัวละครนะครับ สำหรับเจ้า Ghibli นะครับ ตัวผู้ตัวเมียเนี่ยก็จะไม่ต่างกันเลยนะ ผมก็จะเอาเป็นตัวผู้แล้วกันนะครับ สีก็เอาสีเดิมนี่แหละ สวยละ สนับสนุนโดย ARC SHOP เพจและเว็บไซต์ผู้ให้บริการเติม Robux ของแท้ราคาถูก อีกทั้งจำหน่าย ไอ ดี เกมออนไลน์ และบัตรเติมเกมต่างๆมากมาย สั่งซื้อง่ายได้ทันทีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ ARC SHOP โอเค มาแล้วนะครับ และนี่คือหน้าตาของเจ้า Ghibli ของเรานะครับ หน้าตาของมันนี่ก็จะมีหัวที่คล้ายกับงูเห่านะ แล้วก็มีสามตานะครับ ตัวนี้มีขาทั้งหมดหกขานะ รวมปีกอีกสองนะครับ เป็นแปดขานะครับ แล้วก็มีหางที่ยาวนะครับ ที่ทำหน้าที่เหมือนกับหางเสือเครื่องบินนะ เรามาดูท่าโจมตีนะครับ กดคลิกจะเป็นท่าโจมตีนะ แล้วก็กด Q นะครับ จะเป็นท่าที่ทำให้คนที่อยู่รอบข้างนะครับหลับนะ แล้วก็ต่อมานะครับเป็นท่า C ครับ ท่าพ่นไฟยังไม่มีนะ พ่นพิษ ยังไม่สามารถกดได้นะครับ โอเค เรามาดูนะครับ การวิ่งนะ ก็ถือว่าไวอยู่ และการบิน ก็ประมาณนี้นะครับ สวยงามมากๆ หาที่ลงจอด ชึบ มาฟังเสียงร้องนะครับ เสียงร้องที่หนึ่ง เสียงร้องที่สอง เสียงร้องที่สาม และก็เสียงร้องที่สี่นะครับ ประมาณนี้ สัตว์ตัวนี้นะครับไม่มี glimmer นะ เพราะงั้นแล้วเราไม่ต้องหวังนะ ตอนนี้ฝนก็เอ้ยไม่ใช่สิ หิมะก็ตกหนักนะ ต้องหาที่หลบซ่อนก่อนละ เป็นสัตว์ที่บินได้นี่ค่อนข้างสบายครับ มองหาอาหารง่ายนี่ไง เจอละ มีน้องๆบอกครับ มันคืออาหารที่ drop นะฮะ มันจะ spawn ให้กับผู้เล่น อันนี้มีสองอัน แบบนี้ก็อยู่สบายอ่ะ เมื่อก่อนรู้สึกว่าจะไม่มีนะ ผมชอบรูปร่างของมันมากเลย เป็นงูที่เหมือนกับผสมกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะ แล้วก็ผสมค้างคาว ผสมนก ผสมมังกรไวเวิร์นไปหมดเลย มันเท่มากเลยอะ มาดูที่ทะเลทรายดีกว่า มีใครหรือเปล่านะ ทะเลทรายน่าจะคนเยอะนะครับ ถ้าเกิดว่าคนเยอะเกินไปก็อาจจะเสี่ยงตีนนิดนึง โอ้โห อย่างเยอะเลย มีวอร์เดนด้วยฮะ เราขึ้นมาด้านบนดีกว่าครับ เพื่อทำการสอดแนม ดูสิว่าที่นี่เขาอยู่กันเป็นมิตรหรือเปล่า โอ้โห มีซาด้วยฮะ เราโดนทีเดียวน่าจะตายนะครับ โดนมันกัดนะ เราหลบแถวนี้ก็ได้นะ รอคนมาเกิดแล้วก็ลงไปโฉบนะครับ เหมือนกับที่ตามประวัติของมัน ไม่ได้โฉบเหยื่อขึ้นมานะครับ แล้วก็โยนเหยื่อทิ้ง แต่เกมนี้ไม่มี damage for damage นะ ก็คงไม่เป็นไรมั้ง ตกสูงแค่ไหนก็ไม่ตาย โอเค เรานั่งฟาร์มบนนี้แล้วกัน รอดูซิว่าจะมีใครมาหรือเปล่า ถ้ามีก็จะลงไปโฉบ รู้สึก อะ โอ้โห ตอนนี้เราเป็นวัยทีนแล้วนะครับ รูปร่างหน้าตาก็ดูตัวใหญ่ขึ้นนะ มีขนตามร่างกายมากขึ้น ผมลืมเปิดท่าขู่ให้ดูนะครับ ท่าขู่ก็ประมาณนี้ จะเป็นการกระพือปีกนะ แล้วก็ท่ากลัวนะครับ ก็จะเป็นการย่อตัวแบบนี้ นะเสียงร้องต่างๆก็เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมคือไวทีนจะมีหางที่มีขนงอกออกมานะ อย่างที่บอกนะครับ มันทำหน้าที่เหมือนหางเสือเวลาตัวนี้บินนะครับ มีใครมาหรือยัง ยังไม่มีเลย มีซากตรงนี้ ซากอะไรวะ ซากของซาหรือเปล่า ไม่รู้แต่รู้ รู้ตอนนี้คือหิวเนี่ย กินก่อน โอ๊ย ซากเน่า มันคือซากเน่า กินแล้วจะหิวน้ำนะครับ แล้วก็เลือดลด เรามากินน้ำก่อน เรากินพอประทังชีวิตก็พอ นี่ไง skill มองกลางคืนของมันนะครับ ก็จะทำให้ภาพในเกมเนี่ยสีสันสดใสแบบนี้นะ มองเห็นต้นไม้แบบผลไม้แบบเหมือนเรืองแสงเลยอะ ตัวนี้ก็ตาค่อนข้างดี ด้านล่างก็มีสัตว์อยู่ สองสาม ชนิดนะ กำลังอาศัยอยู่ในป่า ในนี้มีใครไหม มีเนื้อนะ แล้วก็มีตัวตรงนี้ ลอง skill หน่อยไหม ป้าบเขาให้จงหลับ จงหลับไหล หลับแล้วกัด กัด กัด งง งง เรียบร้อย <laughs> เนี่ย skill ของมันนี่ จะทำให้ศัตรูหลับนะครับ แล้วก็มันจะมีโอกาสกัดศัตรูหรือว่ามีโอกาสหนีศัตรูได้นะ จัดว่าแจ่มมาก อ่ะ เป็นอดัลทันที <laughs> โยนเนื้อทิ้งด้วย นี่คือหน้าตาของอดัลนะครับ ก็จะมี มีเครานะ แล้วก็มีขนเต็มตัวเลย เต็มหัวนะครับ ขนยาวมากขึ้นนะครับ ตัวของมันนี่ก็จะมีเหมือนกับกระดูกนะครับ โผล่ออกมานะ หางก็มีขนเยอะขึ้นนะครับ คล้ายๆกับหางฉลามเลย เท่มากๆ ย่อพ่นพิษใส่ นี่เรามีท่าพ่นเรามีท่าพ่น พ่นได้นานด้วย ติดคลีด้วยนี่แน่จะไปไหน เออเฮ้ยมันตัวใหญ่มากเออได้แล้ววะ อุ้ยล่ายากอยู่นะ คงเป็นเพราะตัวเราบางด้วยนะครับ เมื่อกี้ตัวอะไรไม่รู้นะเหมือนยีราฟเลยแต่ว่า ตัวสวยดีนะ <laughs> แต่เราต้องล่าเพื่ออาหารนะครับถ้าเราไม่ล่าเราก็ไม่ได้กิน หยิบอาหารมา เราขึ้นไปด้านบนดีไหม หาที่หลบซ่อนดีกว่านะครับ ตอนนี้ ได้อาหารละ สบายใจ เฮ้ยต้องอยู่รอด ให้พ้นจากหน้าหนาว ตัวนี้มีซากนะ เอ๊ะ เหมือนจะมีตัวเหมือนจะมีตัว ตัวนี้ไปกินซากนะครับโอ้ยมีสองตัวเลยเหรอ อ่ะเดี๋ยวเราไม่ฆ่าเขาแล้วกัน เราจะลงมาแบบเป็นมิตร กินด้วย ฉันกินด้วยได้ไหม โอเค ไม่ทำอะไร แค่จะมากินอาหาร เจ้ายานะ มองฉันแบบนี้ เฮ้ยจงหลับซะ จงหลับซะจงหลับซะเออเอ้ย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  บินโอเค บ้าจริงไอ้บ้านี่ อุตส่าห์จะไม่ทำอะไรละ บังอาจมาก บังอาจมากแก แกนะแก จงติดพิษซะเถอะ ทำไมเราติดพิษด้วยวะเนี่ย ไอ้บ้านี่ ไล่กัดมันไล่กัดมัน พ่นไฟใส่มัน ตามมาตาม จะไปไหน กัดตูดกัดตูดตกน้ำบ้าไอ้ เจ้าบ้านี่ ผมจะตามล่ามันนะอุตส่าห์ไว้ใจ มันผิดที่ฉันยอม ยกใจ ไม่ใช่ไฟฮะลงน้ำก็โดนพิษอะ บอกเลย เราก็ติดพิษมันก็ติดพิษ ตายซะ อยู่ดีไม่ว่าดีจงหลับยังไม่หลับหลับไม่ได้ฮะคูดาว คูดาวอยู่ ตามล่าฮะบินไล่บินไล่ รู้สึกว่าเซิร์ฟจะหน่วงๆนะแหลกๆผมกดบินมันก็ไม่บินไปอ่ะ บ้าเอ้ย หรือว่าพิษจะทำให้ช้าลงเนี่ย ไม่เกี่ยวนะครับน่าจะเพราะว่า เซิร์ฟเวอร์มากกว่า นี่แน่ ผลไม่ถึงนะ จงตายซะแก ย่า พ่นอัดเข้าไป มันนิ่งอ่ะมันนิ่งมันนิ่ง จงหลับหลับไม่ได้อะ เหลืออีกสิบแปดวิ เรียบร้อยอะ <laughs> ไม่สนเว้ย บังอาจทำเราก่อนอะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ gameplay ของเจ้า Ghibli นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมจะขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน ถ้าใครอยากเห็นผมเล่นตัวไหนอีกนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ และก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบาย ไว้พบกันใหม่นะครับ